เอาละา่ะฮะตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเกมชินิมแพนนะครับเออคลิปนี้นะครับมันเป็นภารกิจของคุณลิซ่านะครับให้เราไปแบบกำจัดวิหารสุดท้ายนะครับแต่ผมดันมาเจอสลามอยู่หน้าวิหารนะครับเพราะงั้นก็ขอไฟก่อนโอเคน่าจะหมดแล้วมั้งนะครับ เอาละฮะเมื่อกี้ก็ไปปรับอะไรมานิดหน่อยนะครับ Hey cutie you're going to help me out too Hulk don't hesitate to come to me if you need anything ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่หรอครับ Hmm good question อืมเป็นคำถามที่ไม่เลว Because Jean trusts me ก็เพราะว่าจีนเชื่อในตัวฉันไงล่ะเพราะงั้นเธอเองก็เชื่อในตัวฉันได้เหมือนกัน เพียงแค่อยู่ข้างนอกก็ยังรู้สึกถึงพลังงานธาตุได้รีบทำให้วิหารเป็นปกติกันเถอะครั้งนี้ผมก็มีทีม4คนนะครับเออสบาย คลิปนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเนื้อเรื่องต่อสู้ซะส่วนใหญ่เพราะงั้นก็คงไม่มีอะไรที่ต้องอธิบายมากนะครับแบบแนะนำบทอะไรอย่างนี้ฉันเองก็จริงหน่อยดีกว่า <c oughs> ได้มาเล่นเลยเว้ยเหมือนกับไอ้น,นี่เลยเหมือนเควสของไม่ใช่เลยนะเคียร์ยา่าฉัน t องก็จร s a strong elemental energy coming from deep within this temple Paimon are you able to ไพมอนเธอบินข้ามไปได้หรือเปล่า Let's ride this wind current shall we Leave it to me งั้นขอดูคอมโบโจมตีหน่อยละกัน It's an electro monument. No wonder.

When it comes to wet enemies, I've got them covered. Oh, another wind current. Let's ride it up from here. มีอะไรต้องโดให้หมดนะครับเผื่อว่ามันจะมีหีบอยู่ข้างในเพราะว่าหีบเนี่ยเหมือนว่าจะช่วยเพิ่มค่าประสบการณ์ผจญภัยของเราด้วยนะครับ <c oughs> <c oughs> <c oughs> <laughs> uh, try not to enjoy this too much. Chain lightning can be set off between electro charged opponents. The electrical discharge caused by friction is only a little less shocking than love at first sight. Ah, <laughs> Oh, you want to know about this gem? You're kidding? You're seriously asking? This is a vision. It's used by the chosen to draw on elemental powers. In terms of mysticism, I suppose you could call it a magical lightning rod. Never seen a vision? Just where exactly are you from? Hilly trill with some level of reasonable intelligence? No, I doubt it. After all, hilly aren't exactly known for their smarts. And you, even <coughs> more or less qualified to be a magister's apprentice. Break it and we can head home and relax. <sighs> the thought of putting my feet up and relaxing has me all fired up. Oh, it's one of those consolidated wind things. <laughs> Let's head back to the statue of the seven at Wind Rise. Dragon of the East, Lion of the South, wolf of the North. ราชสีแห่งทิทใต้หมาป่าทิศเหนือวิหกแห่งตะวันตกคือลมทั้งสี่ของมอนสตรักชื่อจริงของดาลินคือสตอร์มเทเรร์เคยเป็นบางกรแห่งตะวันออกจึงใช้พลังได้แค่สามส่วนสีตั้งแต่ที่มันเริ่มกลืนกินตัวเอง Because of hatred, I presume. Hatred? Hatred for Mondstadt. Hatred drove it to become something more powerful than the wind itself. But why would one of the four winds... ...hate the city it was supposed to uh, protect? As a child of Mondstadt, it's something that's really hard to say aloud. Here, take this. It's a very... come me tell the rest with about You you เห็นบอกว่า,ามาันเป็นเรื่องที่พูดยากนะครับแล้วก็เหมือนจะให้อะไรบางอย่างเรามาถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมจะให้ดูในวันหน้าแล้วกันนะเผื่อมันมีแบบสมุดบันทึกอยู่ข้างในกระเป๋าเราอะไรเงี้ย โอเคตอนนี้เมืองก็กลับมาเป็นปกติเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ได้ตัวใหม่มาด้วยอ,อนานะครับดูโดยรวมแล้วก็น่าจะพูดว่าเรียบร้อยได้แล้วหนะร,รอกระแสลมกลับมาเ,เ,เป็นปกติแล้วอยากจะกลับไปดูสถานการณ์ที่กองอัศวินหน่อยไหมถ้ามีเรื่องน่าสนใจแล้วก็ฉันไปเป็นเพื่อนด้วยก็ได้นะ Might come across more them in the in so การมาจนไพยบทที่หนึ่งของผมก็ปิดฉากลงด้วยประการนี้แต่มันจะยังไม่จบแค่นี้เพราะว่าเรายังหาน้องเสาไม่เจอเลยนะครับเอาล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมทําเกมอื่นพักพาร์ทไปด้วยแล้วกันเพราะมันก็จบอันนี้ที่หนึ่งละจบอะไรนะบทที่หนึ่งนะครับ เพราะงั้นก็อาจจะทําเกมอื่นสลับกันไปนะครับเกมนี้มันน่าสนใจเนื้อหามันได้นะ <Yeah. S 1> ตอนนี้เมืองมอนแสก็็กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับกระแสลมก็ไหลเวียนปกติเพราะฝีมือของใครก็ไม่รู้นะครับฮีโร่ปริศนาที่มีชื่อว่าสอยแบสแล้วกันอ่ะ เอาโอเคนะครับแต่เควสของเรายังเหลืออยู่นะครับซึ่งเวลาจ,จะต้องใช้เลเวลที่พอสมควรอยู่นะครับ